บันทึกความเข้าใจ ร่วมกัน ในการจัดตั้งรัฐบาล บันทึกความเข้าใจร่วมนี้ทำขึ้นเพื่อสร้างพื้นฐานในการจัดตั้งรัฐบาลและทำงานร่วมกันระหว่างพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคเป็นธรรม และพรรคพลังสังคมใหม่ ทุกพรรคเห็นร่วมกันว่าภารกิจของรัฐบาลที่ทุกพรรคจะผลักดันนั้น ต้องไม่กระทบต่อรูปแบบของรัฐการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์ประกอบไปด้วยวาระร่วมดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ฟื้นฟูประชาธิปไตยรวมถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนให้เร็วที่สุดโดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ข้อที่ 2 ยืนยันและผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมเพื่อรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศโดยจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้ง กับหลักการของศาสนาที่ตนเองนับถือ ข้อที่ 3 ผลักดันการปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพและกระบวนการยุติธรรมให้สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยโดยยึดหลักความโปร่งใส ทันสมัยมีประสิทธิภาพและผลประโยชน์สูงสุดของประชาชน ข้อที่ 4 ครับเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจทั้งนี้ยังคงไว้ซึ่งการเกณฑ์ทหารยามศึกสงคราม ข้อที่ 5 ครับ ร่วมผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยคำนึงถึงหลักการด้านสิทธิมนุษยชนและการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนรวมถึงทบทวนภารกิจของหน่วยงานและการใช้บังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงข้อที่ 6 ครับผลักดันการกระจายอำนาจทั้งในแง่ภารกิจและงบประมาณเพื่อให้ท้องถิ่นตอบสนองความต้องการของประชาชน ในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมมีประสิทธิภาพและปราศจากทุจริต ข้อที่ 7 ครับแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันโดยการสร้างระบบและวัฒนธรรมรัฐโปร่งใส เปิดเผยข้อมูลรัฐในทุกหน่วยงาน ข้อที่ 8 ครับ ร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยยึดหลักเพิ่มรายได้ประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำและสร้างระบบเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรม ข้อที่ 9 ครับ ยกเครื่องกฎหมายเกี่ยวกับการทำมาหากิน และการดำรงชีวิตของประชาชน เช่นตัด ลด หรือพักใช้ชั่วคราว ซึ่งการอนุมัติอนุญาตที่ไม่จำเป็น และเป็นอุปสรรคเพื่อปรับปรุงใหม่ ให้ความช่วยเหลือสภาพคล่องทางด้านการเงิน และสร้างแต้มต่อให้กับ SME พร้อมกับมุ่งเน้นการเติบโต GDP ของ SME สนับสนุนอุตสาหกรรมและสินค้าไทยให้มีความเข้มแข็ง สามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้ ข้อที่ 10 ครับ ยกเลิกการผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันการค้าที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรม เช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยพรรคประชาชาติขอสงวนสิทธิ์ในการไม่เห็นด้วยเฉพาะอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเหตุผลด้านศาสนา ข้อที่ 11 ครับ ปฏิรูปที่ดินทั้งระบบด้วยการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม แก้ปัญหาแนวเขตป่าไม้และ ของรัฐที่ทับซ้อนกับที่ดินของประชาชน รวมถึงการทบทวนคดีที่เป็นผลจากนโยบายทวงคืนผืนป่า ข้อที่ 12 ครับ ปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้า การคำนวณราคา และกำลังการผลิตที่เหมาะสม เพื่อลดค่าครองชีพประชาชน และสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ข้อที่ 13 ครับ จัดทำงบประมาณแบบใหม่ โดยเน้นใช้วิธีการจัดงบประมาณฐานศูนย์ หรือที่เรียกว่า zero based budgeting ข้อที่ 14 ครับ สร้างระบบสวัสดิการดูแลประชาชน ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงวัย โดยคำนึงถึงความเหมาะสมและภาระทางการคลังระยะยาว ข้อที่ 15 ครับ แก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วน ข้อที่ 16 ครับ นำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชายาเสพติดให้โทษ ผ่านการออกประกาศ กระทรวงสาธารณสุข โดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา ข้อที่ 17 ครับ ส่งเสริมเกษตรและปศุสัตว์ปลอดภัย ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มการเข้าถึงตลาด เทคโนโลยี และแหล่งน้ำ สร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกร เพื่อวางแผนการผลิต และรักษาผลประโยชน์เกษตรกร ส่งเสริมอุตสาหกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ ข้อที่ 18 ครับ แก้ไขกฎหมายประมง ขจัดอุปสรรค เยียวยา ฟื้นฟู และพัฒนาอาชีพประมงให้ยั่งยืน ข้อที่ 19 ครับ ยกระดับสิทธิแรงงานทุกอาชีพ ให้มีสภาพการจ้างงานที่เป็นธรรม และได้รับค่าแรงที่เป็นธรรมสอดคล้องกับค่าครองชีพและการเติบโตของเศรษฐกิจ ข้อที่ 20 ครับ ยกระดับระบบสาธารณสุข เพื่อทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพ ทั้งการส่งเสริม การป้องกัน การรักษา และการฟื้นฟูสุขภาพ ข้อที่ 21 ครับ ปฏิรูประบบการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำ และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ข้อที่ 22 ครับ สร้างความร่วมมือและกลไกภายในและระหว่างประเทศเพื่อแก้ปัญหาฝุ่นพิษ รวมถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ หรือที่เรียกว่า Net Zero โดยเร็วที่สุด ข้อที่ 23 ครับ ดำเนินการนโยบายการต่างประเทศ โดยการฟื้นฟูบทบาทผู้นำของไทยในอาเซียน และเวทีระหว่างประเทศ ตามกรอบความร่วมมือต่างๆ โดยเฉพาะกรอบความร่วมมือพหุภาคี รวมถึงรักษาสมดุลการเมืองระหว่างประเทศไทยและประเทศมหาอำนาจ ทุกพรรคเห็นพ้องกันครับว่า การร่วมกันบริหารประเทศด้วยแนวทางการปฏิบัติ ดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ครับ ทุกพรรคจะคุ้มครองสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองของประชาชนทุกคน ข้อที่ 2 ครับ ทุกพรรคจะทำงานโดยซื่อสัตย์สุจริต หากมีบุคคลของพรรคใด มีพฤติกรรมทุจริต คอร์รัปชัน ทุกพรรคจะยุติการดำรงตำแหน่งของบุคคลนั้นๆทันที ข้อที่ 3 ครับ ทุกพรรคจะทำงานโดยให้เกียรติซึ่งกันและกัน จริงใจต่อกัน สนับสนุนการทำงานซึ่งกันและกัน โดยยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งมากกว่าผลประโยชน์ของพรรคใดพรรคหนึ่ง ข้อที่ 4 ครับ ทุกพรรคมีสิทธิ์ในการผลักดันนโยบายอื่นเพิ่มเติม แต่ไม่ขัดแย้งจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงร่วมฉบับนี้ โดยอาศัยอำนาจฝ่ายบริหารของรัฐมนตรีที่เป็นตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง ข้อที่ 5 และข้อสุดท้ายครับ ทุกพรรคมีสิทธิ์ในการผลักดันนโยบายอื่นเพิ่มเติม แต่ไม่ขัดแย้งจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงนี้ โดยอาศัยอำนาจนิติบัญญัติ ของผู้แทนราษฎรที่สังกัดแต่ละ พรรคการเมือง เป็นการจบการอ่านบันทึกความเข้าใจร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ครับ มีทั้งหมด 23 ข้อรวมถึงแนวทางการปฏิบัติอีก 5 ข้อครับ